สวัสดีค่ะ ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กันยายน อ๋อ สามสิบ สิ <laughs> มีแค่ สามสิบ วัน คนวันจันทร์ ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เอ๊ะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่า มีอะไรเข้ามาหรือเปล่า โดดเด่นที่สุดคือเงินกับงานนะ แสดงว่ามันมีรายได้ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การที่ได้ทำในสิ่งที่รักและตั้งใจ เพราะฉะนั้นน่ะ อาจารย์จะบอกนะ ใครที่ได้เจองานที่รักและอยากทำแล้ว อาจารย์ยินดีด้วย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ยังไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ยังมีงานในฝัน อาชีพในฝัน งานอะไรก็ตามแต่ หรืออยากจะเปิดร้าน ทำธุรกิจกิจการเล็กๆ ได้เลยค่ะ สัญลักษณ์ของไพ่แปดเหรียญ ถ้าเรารักอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะรู้สึกใส่ใจ ตั้งใจ และเต็มใจที่จะรับผิดชอบ นอกเหนือไปกว่านั้นคือการเรียนรู้และพัฒนาใส่ใจ เพราะฉะนั้นน่ะ เริ่มต้นจากความรัก แล้วเราจะทำมันได้ดี สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้คือการออกไปผจญภัย การเรียนรู้สิ่งใหม่โลกกว้าง บางคนอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดิม แต่มีข้อเสนอ มีโอกาสใหม่ๆ ตำแหน่งใหม่ว่างั้นเถอะที่น่าสนใจหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำ บางคนอยากเปิดร้านเล็กๆ ทำธุรกิจเล็กๆ บางคนอยากออกไปท่องโลกกว้าง อยากออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตนเอง อยากออกนอกประเทศก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือความพึงพอใจและความสุข อาจารย์ไม่เห็นสิ่งไม่ดีนะ เกี่ยวกับเรื่องงานอะ แต่อาจารย์อยากให้คนวันจันทร์พบคำตอบที่แท้จริงภายในใจว่าตกลงเราต้องการอะไรกันแน่ ถ้าชัดเจนแล้วตั้งใจใส่ใจและรับผิดชอบกับความฝันของตัวเอง ลุยแล้วจะประสบความสำเร็จ เพราะนอกเหนือจากความสำเร็จที่ได้ นอกเหนือจากการได้ทำในสิ่งที่รักและอยากทำดูสิ สัญลักษณ์ของไพ่เงินทอง ราชินีเหรียญนั่งบัลลังก์ การเงินดีมากนะสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ พระแม่ธรณีรับรู้รับทราบแล้วนะ ที่ทำบุญไว้อะ พระแม่ธรณีบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้นะ รวย รวย อาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามา คนที่ทำอาชีพเดียวตอนนี้อาจจะต้องลองดูอะไรใหม่ๆนะ ข้อเสนอใหม่โอกาสใหม่งานใหม่โชคลาภก็เด่น มีโอกาสถูกหวยนะ การเงินนั่งถือเหรียญราชินีเหรียญนั่งอยู่บนบัลลังก์การเงินจะมั่นคงขึ้นการเงินจะคล่องตัวขึ้น บางคนมีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ บางคนเงินงานได้โบนัสพิเศษ ได้ของขวัญได้รางวัลพิเศษ เพราะฉะนั้นการเงินโดดเด่น เลข อยู่รอบโต๊ะรอบเก้าอี้ แต่ถ้าจะให้อาจารย์แนะนำของอาจารย์แนะนำเป็นเลขหนึ่งแปดคือเลขเด่นเลขมงคลสำหรับวัตถุมงคลเสริมดวงนี่ค่ะสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภค่ะพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายมีติดตัวไว้ไม่อดตายนะคะชุดนี้สองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางค่ะสำหรับเรื่องของความรักความรักดีไหมดี คนโสด ถ้าไม่พร้อมตั้งใจทำมาหากิน ถ้าไม่พร้อมตั้งใจทำมาหากินอยู่อย่างสุขสงบสบายใจ มีความสุขกับการตั้งใจทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเองเพื่อความฝันแต่ถามว่ามีโอกาสจะมีคนเข้ามาไหมมีแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นหนึ่งรุ่นราวคราวเดียวกันสองหรืออายุน้อยกว่าแต่ดูน่ารักนะ แต่ดูน่ารักสานความสัมพันธ์ได้ไม่เสียหายนะคะสำหรับคนมีคู่ เงินเป็นปัจจัยสำคัญปฏิเสธไม่ได้ความรักก็ไปต่อได้ด้วยเงิน กัดก้อนเกลือกินไม่มีแล้วนะ จำไว้นะคะอย่ามาโลกสวยนะคะกล้าเถียงฉันไหมว่าหนูจะกัดก้อนเกลือกินไปกับพี่พักก่อนค่ะ ความรักช่วงนี้ก็ยังต้องโฟกัสเรื่องของการเงินสร้างเนื้อสร้างตัวช่วยกันทำช่วยกันสร้างเพราะฉะนั้นน่ะสองคนย่อมดีกว่าคนเดียวอยู่แล้วไม่ต้องทะเลาะกันนะคะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคต แล้วจะรวยประสบความสำเร็จชีวิตที่มันมีพร้อมอ่ะถูกไหม แล้วจะไปไหนต่อแล้วจะทำอะไรต่อมันไปได้คู่ชีวิตอ่ะต้องมีเงินจำคำนี้ไว้แล้วมันมีไพ่เด็กอ่ะใครจะวางแผนมีลูกมีบุตรมีลูกไม่มีเงินก็ไม่ได้นะจ๊ะเธอจะให้ลูกเธออดอยากปากแห้งเนาะก็ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เงินเด่นงานเด่นชีวิตคู่ก็ยังต้องเน้นเรื่องเงินเรื่องงานเพราะฉะนั้นสร้างฐานะไปพร้อมๆกันหาคำตอบที่ชัดเจนให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่รักและอยากทำ เพราะนอกเหนือจากความสุขที่ได้ มันคือเงินและรายได้ที่มั่งคั่งมั่นคงย้ำนะว่า มั่งคั่งมั่นคงเพราะดวงการเงินเด่นจริงๆกรวดน้ำนะ ระลึกถึงพระแม่ธรณีบุญที่ฝากไว้แม่จ๋าขอช่วยลูกด้วยนะคะทำบุญกับเด็ก เด็กกำพร้าคนตาบอดสถานสงเคราะห์ทำไปเถอะสุขภาพไม่มีอะไรแย่ระวังปวดบ่าปวดหลังก้มนานๆอย่างเงี้ยปวดหลังปวดเอวปวดบ่าปวดต้นคอก็ไปนวดไปผ่อนคลายนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้เลยเริ่มต้นหนึ่งคำถามสามสิบเก้าบาทอาจารย์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีแล้วก็ขอให้ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์หนึ่งแปดแปดหนึ่งสำเร็จสมหวังดังใจและฝากไว้ใครที่อยากเสริมดวงนะปลุกเสกแล้วนะคะพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายสองสามเก้ายินดีจัดส่งให้นะคะสวัสดีค่ะ